เหนือ แต่เป็นประเทศที่พี่นะใฝ่ฝันเลยนะคะ มาสองคนต้องแจก20 บาท โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ไผ่สีทองเลยนะคะ มาสองคนเลยเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยค่ะ พาชมเนาะพี่ๆที่อยู่แดนไกลคิดถึงบ้านก็เอาภาพนี้แทนความคิดถึงเนาะ กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ที่บ้านเรากันทุกคนเนาะ ที่นู่นก็อาจจะมีภาพแบบนี้เนาะแต่มันก็จะไม่เหมือนบ้านเราไม่เป็นธรรมชาติเหมือนบ้านเราเนาะหรือเขาอาจจะสวยกว่าเราก็ได้เนาะ แต่ที่ใดก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรานะคะ บ้านเรานี่สุขใจที่สุดแล้วนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กินเนาะ เห็นมาดามไปซื้อ หอยซื้อ อะไรทีนึงแพงๆเนาะโอ้โหแต่ที่นู่นก็หาเงินง่ายเนาะ เมืองไทยก็หาเงินยากสักหน่อยนะคะ คุณตีมสวัสดีค่ะ พามาชมพระอาทิตย์ ก่อนจะลับฟ้ากันนะคะ ลุงคำลาถ้าต้องเปิดเวทีไปได้เลยนะคะลุงเดี๋ยวหนูตามไปนะคะ พาชมธรรมชาติยามเย็น โอ้เจ้ากระรอกก็อยู่บนหัวนี่เอง ว่าใครก็แก๊กก็แก๊กกันสองตัววิ่งไต่กันสนุกอยู่นี่ ไต่ได้นะ ห้ามเอาอะไรลงมาบนหัวนะ ทะเลาะกับกระรอกอีกแล้วนะ ป๊อปปี้บอกพี่สายลมนะคะ โอ้ สวยงามยามเย็นนะคะ ทุกท่านสวยงามยามเย็นนะคะ ภาพสวยๆแบบนี้ ลมก็ไม่มาเนาะป๊อปเอ้ย จักจะเอาอะไรมาล่อเนาะน้องอลิสาบอกสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ น้องอลิสาก็น่าจะกำลังทานข้าวอยู่นะคะ น่ากำลังทานข้าวอยู่ อยู่หลายบ้านพิมพ์เยอะไม่ได้ เดี๋ยวพิมพ์ล้างผิด จ้าจ้าน้องอลิสาพี่เข้าใจเนาะพี่ยังเคยผิดเลย <laughs> พี่เขาก็ตกใจอะ ใครมา มาเหรอ <laughs> มาเหรอ พิมพ์ผิดนะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะ ป๊อปเอ้ยเห็นลมบนไหมลมจ้า <laughs> บ้านป๊อปขึ้นแป๊บเดียวมาเป็น100 200บ้านพี่ขึ้นมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วป๊อปเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่กันจนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าเนาะเผื่อนกเขาจะบินกลับมาให้เห็นความงามเนาะ ปิดเสียงน้องหมาเห่า <laughs> น้องหมาเห่าเนาะอุปสรรคของเราก็คืออย่างนี้เนาะ ทีมมาดามโอ้ยขอบคุณค่ะพี่มาดามขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่มาดามขอบคุณค่ะ ใกล้แล้วใกล้จะลงต่ำลงไปแล้วนะคะ บ้านใครจะแจ้งแล้วก็เกียมรับนะเกียมรับพระอาทิตย์รับช่วงต่อไปนะคะ น้องหมาเห่าอีกแล้วเนาะ ลุงคำลาบอกมาดามดีครับนะคะโอ้ยเปิดไมค์ไม่ได้เลยน้องเห่า ป๊อปมากันแล้วมากันฝูงใหญ่เลยมากันฝูงใหญ่เลย มากันฝูงใหญ่เลยสวยไหมสวยไหมคะ